สวัสดีครับน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้พี่จะมารีวิว game pass ที่ชื่อว่า Super Magnet นะครับ เป็น game pass ที่เข้ามาในเกมเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมั้งประมาณเดือนธันวานี่แหละ game pass นี้นะครับจะดูดเหรียญแล้วก็ถุง loot bag อะถุงที่มัน drop จากกล่อง ดูดจากทุกๆที่เลย อ่า ที่พี่แปลมาแล้วก็คือดูจากทุกๆที่ anywhere นะครับ ก็เนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้ ระยะไกลแค่นี้ ตอนนี้ตัวพี่ไม่ได้ใส่ magnet สักตัวนะครับ มี Royalty แล้วก็ Glittering ที่เหลือเป็น Tech V Tech V หมดเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็น Fantasy เฉยเลย อันนี้เป็น Tech ไว้ก่อน อ่ะเห็นไหมมันก็จะแบบอย่างนี้ละ มันก็ดูดเข้ามาเรื่อยๆใช่ปะเออ แล้วก็เผื่อใครอยากจะรู้ว่ามันไกลแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพี่ลองไปนู่นก่อน Hacker Portal อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องไป Tech Shop อ่า เห็นไหมดูดมาถึงนี่เลยนะ เนี่ยดูดิ เหรียญแบบวิ่งมาถึงนี่เลย ก็ถือว่าไกลมาก เดี๋ยวดู เป็นไง เยอะปะโคตรไกลอ่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปลองให้ดูทุกสามโลกเลย อันนี้ก็เป็นโลก เอ่อ Tech World ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะไปลองแฟนตาซี แล้วก็โลก World ธรรมดา ดูว่าไกลแค่ไหน เผื่อใครอยากรู้ระยะมันจริงๆ แต่ระยะมันจริงๆคือดูทั้ง map ที่เขาบอกไว้ครับ ดูทุกที่มาดูดิ อ่า แล้วก็ พี่ขอบอกอย่างนะครับ อ่า อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่พี่เจอมาเองกับใน game pass นี้ เดี๋ยวพี่ไปให้ดู ตรงนี้ เห็นไหมสมมติเรา เอ เอฟ เค ไว้อย่างนี้ แล้วจะมีคนประเภทหนึ่งแน่นอนต้องเป็นเหมือนกันก็คือ มาสุ่มไข่ อ่า เราไปสุ่มไข่ตัวใหม่ก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเห็นขอบบันไดตรงนี้ไหมเหรียญอ่ะ มันจะบักอยู่ข้างใต้ เนี่ย เห็นปะแล้วเหรียญจะมาหาเรา มันจะติดตรงนี้ เนี่ย ติดช่วงนี้ ดูดิ มันจะไม่เข้า อันนี้เผื่อใครแบบหัวหมอแล้วมันจะไปสุ่มไข่เงี้ย โดนอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ เหรียญจะอยู่ตรงแถวๆนี้เลย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เหรียญตรงเนี้ยจะเยอะมากสำหรับคนที่คอมไม่ดีนะครับ มันอาจจะทำให้แหลก อืม ใช่ ถ้าคนที่คอมไม่ดีอ่ะมันจะค้างเงี้ยเยอะมาก มันจะแหลก ต่อไปเราไปดูในโลกของแฟนตาซีบ้างเนาะ ย้อนกลับไปเรื่อยๆ แต่พี่จะลองที่กล่องใหญ่ โอเค ลองกล่องใหญ่เลย อันนี้ shop อยู่นี่ แล้วก็มีโลกอยู่รอบๆเอ่อ รอบๆ shop ก็หมายความว่าทุกโลกเนี่ยมีระยะใกล้ๆกันใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่จะตีกล่องนี้แล้วพี่จะ warp ไปเกาะแรก อ่า อันนี้ เห็นไหมดูทั้งแบบเหรียญแบบวนเข้าตัวพี่หมดเลย โคตรดี อ่ะ ต่อไปก็เป็นลองในโลกธรรมดาบ้าง ไปที่เคฟ โอเค เดี๋ยวตีตรงนี้ แล้วพี่จะ warp ไป shop นี่ไงเหรียญมาแล้ว ก็ถือว่าดูดได้ทั้ง map จริงๆนะว่าก็เป็นระยะที่ไกลมากเนาะเพราะว่ามัน infinity นะมันดูดทั้ง map ก็ game pass นี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ส่วนข้อเสียก็ต้องระวังในเรื่องของ ชั้นนะเนาะอย่างที่พี่บอกไปว่าถ้าเราอยู่ไกลแล้วเราไปสุ่มไข่ มันก็อาจจะมีแบบไปติดนู่นติดนี่แล้วมัน bug อาจจะทำให้ lag นะครับ เออพี่ลืมบอกไป game pass นี้ราคาประมาณ สี่ร้อย Robux ครับ ถ้าเป็นเงินบาทเราก็ประมาณที่ หกสิบห้า บาทประมาณนี้ประมาณ หกสิบห้า บาท ถ้าเราไปเติม Robux เข้ามานะ ก็ประมาณ หกสิบห้า บาทนะครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด like นะครับ กด subscribe นะครับ เอาละครับ บ๊ายบายครับ แล้วคราวหน้าอยากให้พี่มาทำอะไรในเกมนี้หรือไปรีวิว หรืออะไรเป็นเกมอื่นก็ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะครับ เอาละครับ บ๊ายบายครับ